Say hi สวัสดีจ้าทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่จอเชสเลมิแก้วนิคาซิอา วันนี้ฉันหา challenge ให้ตัวเองทำอีกแล้วค่ะ คือเรื่องราวอ่ะเมื่อวานฉันนั่งเล่น TikTok ใช่ไหมนั่งไถนั่งไถแล้วตอน8โมงคลิปเพลงเขามัดสีขึ้นมาฉันก็แบบ เฮ้ยเพลงอะไรทำไม มันแบบ มันเลิศจังเพราะโดยส่วนตัวฉันเป็นคนชอบเพลงแบบลูกทุ่งเพลงไทยอะไรอย่างนี้คนแต่งเพลงคือเก่งมากและด้วยความที่เมื่อวานอ่ะฉันถ่าย TikTok ไปเข้า TikTok กี่รอบได้ยินเพลงเขามัดซีทุกรอบฉันก็เลยคิดว่าอ่ะโอเคสงสัยพี่ TikTok อยากให้มิเกลชอบเต้นเต้นเพลงนี้ได้เดี๋ยวจะจัดให้จอเจก็เลยจะมาทำการทำ challenge เพลงเขามัดสีนะคะทุกคนซึ่งตอนนี้คิดท่าไปแล้วเกือบจบเพลงแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะต้องมาคิดท่าท่อนฮุกกันต่อแต่สิ่งที่มากกว่าการคิดท่านั่นก็คือ จะตัดชุดด้วยตัดชุดด้วยชุดมันก็จะเป็น feel ประมาณนี้นะคะทุกคนฉันก็ดัดแปลงแล้วก็ออกแบบเท่าที่ฉันสามารถทำได้นะคะทุกคนความสามารถฉันก็มีแค่เท่านี้นะอันนี้ฉันพยายามคิดแล้วว่าผ้าที่ฉันมีอยู่อ่ะมันจะทำได้เท่าไหนผลสรุปว่าก็ทำได้ประมาณเท่านี้ซึ่งฉันจะไม่ซื้อของทำชุดทำ prop ทำอะไรเลยเพราะว่าวันนี้ต้องทำชุดพรุ่งนี้ต้องเสร็จโอเจ มันทำอะไรลงไปอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรฉันเชื่อว่าฉันสามารถทำได้นะคะทุกคนก่อนที่เราจะไปซ้อมเต้นแล้วเราก็จะไปทำชุดกันนะคะทุกคนเดี๋ยวตอนนี้จอเจจะมา list คอนเทนต์ก่อนว่าทั้งหมด 24 คอนเทนต์ที่จอเจคิดเพื่อที่จะลง YouTube เนี่ยคอนเทนต์ไหนจะลงอาทิตย์ไหนบ้างและจะลงวันที่เท่าไหร่บ้างนะคะทุกคนเพราะอันนี้มีแค่ชื่อคอนเทนต์ไม่มีวันที่ที่ลงแล้วก็เดี๋ยวจะมาปรับแต่งชุดอีกนิดนึงนะคะทุกคนเพราะชุดมันน่าจะไม่เป็นตามแบบตามนี้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้เจ้าเจก็จะซ้อมก่อนนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวเวลา เที่ยงตรงเราก็จะไปทำชุดกันต่อนะคะทุกคน นี่เลย item เด็ดสำหรับการตัดชุดของเราในครั้งนี้ เป็นถุงกระสอบเศษผ้านะคะส่วนอันนี้ก็จะเป็นพวก material แบบเส้นเพชรเลื่อม ป้องอ้อยฟิลเนี้ย ทุกคนนอกจากผ้าที่จะเป็น item สำคัญสำหรับการตัดชุดแล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือ pattern นั่นเองค่ะอันนี้จะเป็น pattern size ของจอเจทั้งหมดเลยนะคะ
นี่อันนี้จะเป็นวงกลมอันนี้จำไม่ได้ไม่ได้เขียนไว้อันนี้จะเป็นกระโปรงหางปลาราตรีกางเกงเข้าลูกมีสบาย มีเสื้อของผมมีหมดเลยนะทุกคนอยู่ในนี้หมดเลย
ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบ1 ทุ่มแล้วนะคะทุกคนเราก็เย็บในส่วนของตัวกระโปรงเสร็จแล้วแต่เดี๋ยวเราจะเอามา ซ้อนๆแล้วก็วางๆดูว่าอันไหนมันอยู่ตรงไหนเพราะตอนแรกที่ฉันวางไว้ฉันลืมแล้วฉันจำไม่ได้ ว้ายยังไงนี่ ว้าย ว้ายว้ายว้าย ว้ายสวยเหมือนคนตัดเลยยังไงนี่ต้องอวยต้องชมไว้ก่อนเพราะมีเวลาวันเดียวให้กำลังใจตัวเองว่าแต่มันพระนางมัสตีตรงไหนวะ หลายชั้นเวอร์วายพระเวสสันดรเวอร์มัดซีสุดๆพระนางมัดซีตรงไหนวะพระนางมัดซีตรงไหนวะว้าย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 กระโปรงซ้อนกันหลายชั้นมาสะใจเด้เด้ สะใจเด้เด้ เลิศเด้เด้ เลิศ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 คือเรื่องราวมันมีอยู่ว่าตอนแรกที่ฉันตัด pattern เสื้อไปใช่ไหมก็คือ pattern ตัวนี้ไป แล้วเมื่อกี้ฉันลองเอาเสื้อกับกระโปรงอะมาติดกันดูแล้วแล้วสรุปว่าฉันใส่ไม่ได้เพราะว่ากระโปรงอะด้วยความที่กระโปรงฉันไม่ได้ตัดตาม pattern นะทุกคนฉันแบบอยู่ๆฉันก็ตัดเลยแล้วพอแบบมันเอามาตีวงกันเสร็จปุ๊บมันไม่พอดีกับรอบเอวฉันแล้วมันก็ไม่พอดีกับ pattern เสื้อด้วยนะคะทุกคนฉันก็เลยโอเคดัดแปลงแล้วแก้ไขสถานการณ์ใหม่ก็จะได้เป็นเสื้ออันนี้ ซึ่งอันนี้ก็เป็นแบบชุดเก่านะคะทุกคนฉันเห็นว่าแบบมันเป็นสีขาวด้วยกันฉันก็เลยแบบเนี่ยเอามาใส่ด้วยกันแบบนี้เลย วันนี้เราจะมาทำเครื่องหัวกัน เครื่องหัวอันนี้ก็จะใช้เป็นกระดาษลังเลยนะคะ ทุกคน อันนี้จะเป็นกล่องพัสดุที่เวลาจอเจสั่งของแล้วก็จะได้มา เย้ ในที่สุดตอนนี้ชุดของเราก็เสร็จแล้วนะคะ มีจอนโหอันนี้แล้วก็มี กำไลอันนี้ด้วยนะคะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมง 20แล้วนะคะทุกคน แป๊บๆก็จะเย็นแล้วอ่ะ เดี๋ยวฉันก็จะไปแต่งหน้ากันก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลุคหน้าของเรานะคะทุกคน คือแบบลุคคือแบบไทยมากแต่ดูชุดดิ ชุดมีความสากลฉ่ำ มันอาจจะไม่เข้ากันนะคะทุกคน แต่ฉันอยากลองอะ อยากลองแต่งอะไรแบบนี้เราได้แต่งแล้วชอบมาก แต่งหน้าใส่ชุดใส่เครื่องประดับเสร็จแล้ว โดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ตอนนี้ฉันก็ถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายคลิปเสร็จหมดแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวขอตัวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะคะ ในที่สุด mission ก็ complete นะครับทุกคน แต่มันก็มีบางสิ่งบางอย่างเลยที่มันอาจจะ ไม่เป็นไปตามคาด แต่ฉันก็พยายามแก้ไขสถานการณ์ แล้วก็ พยายามปรับเปลี่ยนอะไรที่มันไม่ใช่ให้มันใช่ให้ได้มากที่สุดในแบบที่เป็นตัวของจอเจนะคะทุกคน ซึ่งก่อนหน้านี้ที่ฉันบอกไปว่าฉันเชื่อว่าฉันสามารถทำได้ทำได้ทำได้ ในที่สุดฉันก็ทำได้อย่างที่ฉันพูดจริงๆ ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่แบบท้าทายความสามารถของฉันมาก ทั้งการคิดท่าเต้น การตัดชุด แล้วก็การเต้นถ่ายคลิปถ่ายแบบอะไรทุกอย่างเลยนะคะทุกคน มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดหรอก แต่มันก็เป็นตัวตนของจอเจเนาะ จอเจก็ทำแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วอะทุกคน จอเจก็จะรักษามาตรฐานแบบนี้ต่อไปนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบลงไว้เพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า